สวัสดีครับ และวันนี้แบกกล้องตะลอนถ่ายภาพก็มาทำคลิปอีกแล้วนะครับผม แต่ในคลิปวันนี้ไม่ได้เป็นคลิปรีวิวเส้นทางหรือเป็นจุดท่องเที่ยวใดๆนะครับผม แต่จะมาทำคลิป รีวิว การใช้งานของรถ Sportcruiser คันนี้นะครับ แล้วก็เนื่องจากผมทำคลิปกับรถ Sportcruiser คันนี้นะครับผมไปในแนวรีวิวเส้นทางท่องเที่ยวหรือรีวิวเส้นทางออฟโรดนะครับหรือแม้กระทั่ง จุดกางเต็นท์นะครับก็ส่วนใหญ่จะใช้ Sportcruiser คันนี้นะครับผมในการเดินทางท่องเที่ยวนะครับแต่ว่าเจ้า Sportcruiser คันนี้นะครับยังมีหน้าที่หลักยังมีภารกิจหลักๆของเจ้าคันนี้อยู่ครับ ก็คือการบรรทุกขนของนะครับ รถคันนี้เป็นรถเครื่อง 3,000 นะครับผมเกียร์ออโต้นะครับ เป็นสเปคเดิมโรงงานทุกอย่างนะครับตั้งแต่ป้ายแดงเลยนะครับแล้วก็ ผมจะทำให้ดูนะครับว่าปกติแล้วใช้งานประมาณไหนนะครับแล้วก็น้ำหนักสูงสุดที่รถคันนี้เคยบรรทุกได้นะครับผมก็ประมาณ 1.5 1.6 ตันโดยประมาณนี้ครับโดยสภาพรถเดิมๆแบบนี้นะครับแต่ว่าผมขอบอกไว้ก่อนนะครับว่าการที่บรรทุกสูงสุดอย่างครั้งนั้นนะครับหรืออย่างที่เห็นอยู่ในคลิปนี้ครับที่ว่ามีการ turn ขึ้นไปบนหลังคารถนะครับก็วิ่งแค่ระยะทางสั้นๆเท่านั้นนะครับผมคือวิ่งเข้าไร่เข้าสวนเท่านั้นนะครับ และทุกครั้งที่ผมจะต้องทำการขนของนะครับผมก็จะคำนึงถึงความปลอดภัยของผู้ใช้รถใช้ถนนท่านอื่นๆทุกครั้งอยู่แล้วนะครับก็ถ้าดูนะครับผมก็จะพยายามไม่ให้มันเกินขอบกระบะนะครับหรือถ้ามันจะต้องขนที่เยอะขึ้นมานิดนึงนะครับผมก็จะไม่ให้เกินแนวหลังคานะครับแล้วทุกครั้งก็จะมีการคลุมผ้าคลุมตะข่ายอย่างมิดชิดครับผม save ทั้งเราแล้วก็ save ทั้งผู้ร่วมใช้ทางครับผม และนี่ก็เป็นหน้าที่หรือภารกิจหลักของเจ้า Sportcruiser คันนี้นะครับผมนอกจากพาไปรีวิวเส้นทางนะครับหรือจุดกางเต็นท์ต่างๆนะครับก็นี่คือหน้าที่หลักของเจ้าเสือคันนี้ครับ ก็คลิปนี้ขอจบไปเพียงสั้นๆเท่านี้ครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ